สวัสดีค่ะทุกคน พี่หมอนพาแซ่บวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พี่หมอนจะพาทุกคนมาดูมารีวิวเนาะโรงแรมนำชัยจังหวัดชัยนาทนะคะ ราคาถูกนะสำหรับพี่หมอนว่าราคาจับต้องได้อะพอดีนะ โอเคเลยแหละ เนาะ ไป เราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงหรือบรรยากาศมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวพี่หมอนจะพาไปดูนะคะ สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้มันก็จะมี หน้าโรงแรมก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีวินมอเตอร์ไซค์ให้บริการนะคะ เซเว่นอยู่ใกล้ๆ ค่ะ มีตลาด ตลาดก็อยู่ใกล้ๆ ก็โอเคนะสำหรับพี่หมอนว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวพี่หมอนจะพาไปดูข้างในนะ ว่าเป็นยังไง นี่จ้ะทุกคน ปากทางเข้าของโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ มีหลายราคานะคะ ห้องพัดลมก็มี ห้องพัดลมห้องแอร์ หรือห้องแบบราคาไฮโซสูงๆ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ติดต่อห้องพักตรงนี้ ติดต่อห้องพักตรงนี้ได้เลย นี่ เดี๋ยวพี่หมอนเข้าไปดูราคาก่อนเนาะพาไปดูราคา นี่ค่ะทุกคนราคาก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ เห็นไหมทุกคน พี่หมอนว่าโอเคนะ ที่นี่นะ มีราคาตามนี้แหละ นี่บรรยากาศน่าอยู่นะ ที่นี่โอเคเลย ใกล้ๆ พี่หมอนพักอยู่นู่น ห้อง521มาเดี๋ยวพี่หมอนพาไปดูในห้องกัน พี่หมอนพักอยู่ห้องแอร์320ค่ะ พี่หมอนอยู่ชั้น3ไปพี่หมอนจะพาไปดู ในห้อง
เสร็จแล้ว
จ้า นี่ โอ้ นี่แม่บ้านน่ารักไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ แม่บ้านเขาทำความสะอาดให้ ชั้น3เลยนะคะเนี่ย พี่หมอนอยู่ ขึ้นบันไดขึ้นมา ทางนี้521 ห้องพี่หมอนอยู่521นี่ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะในห้อง ค่ะ ก็จะมี โต๊ะเครื่องแป้งกระจกให้ ตู้เย็น และอันนี้ก็เป็น ตู้เสื้อผ้า ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็พออยู่ได้นะพี่หมอนว่านะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ เนาะเนี่ยเราก็ว่าก็อยู่ได้แล้วเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ค่ะ พี่หมอนอยู่ห้อง320 บาท เป็นไง โอเคไหมพี่หมอนก็ว่าราคาพออยู่ได้นะ นี่ก็คืออีกคลิปหนึ่งเนาะเพื่อเป็น ประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะบางที เราไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อย่างเงี้ยเราก็หา ห้องพักราคาถูกลำบากใช่ไหม พี่หมอนก็ได้รีวิวให้ดูละคือ พี่หมอนพักอยู่ที่นี่10 วัน 10 คืนค่ะ พี่หมอนมาขายของอยู่งานกาชาดงานหุ่นฟางนกชัยนาทงานประจำปีของเขาปี64พี่หมอนก็พักอยู่ที่นี่ เนาะเพื่อเป็นไป อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน เนาะนี้พี่หมอนก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ใครมีอะไรสงสัยก็อยากถามก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยคลิปนี้พี่หมอนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีเจ้า